พรุ่งนี้แล้วนะครับแอนโทนีฮัสซันกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่จะลงทำหน้าที่อย่างเป็นทางการเป็นเกมแรกในแมตช์อุ่นเครื่องเจอกับสิงคโปร์นะครับซึ่งในการแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับแอนโทนีฮัสซันและสุภโชคสารชาติเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยก็บอกนะครับว่าตั้งเป้าชนะสิงคโปร์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจก่อนเยือนศรีลังกา หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับพร้อมด้วยสุภโชคสารชาตินักเตะทีมชาติไทยแถลงความพร้อมก่อนเกมอุ่นเครื่อง International Match เจอกับทีมชาติสิงคโปร์วันพรุ่งนี้นะครับ
ค่ะเชิญทุกท่านนะคะเข้าสู่การแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันณธรรมศาสตร์สเตเดียมและดิฉันมีนาฬิกาจันทิพย์ค่ะ
13 พฤศจิกายน เวลา 19 นาฬิกา ก่อนการซ้อมในวันนี้นะครับแอนโทนีฮัสซัน ได้มีการเปิดเผยถึงความพร้อมว่าทีมมีเวลาฝึกซ้อมเต็มๆเพียงแค่ 2 วัน แต่นักฟุตบอลทุกคนก็สามารถทำออกมาได้ดี ตอบสนองกับแท็กติกที่โค้ชต้องการ ส่วนเป้าหมายของโค้ชก็มีเพียงหนึ่งเดียวคือเก็บชัยชนะให้ได้
จากการแถลงข่าวของวันพรุ่งนี้ค่ะและสำหรับ เวลา
ในรายของจูดเบลนะครับกับการเข้าร่วมแคมป์ครั้งนี้ถือว่ามีภาษากายที่ดีนะครับ
17:40 น. จะเป็นการแถลงข่าวของทีมชาติสิงคโปร์ขอต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะเข้าสู่การแถลงข่าวก่อนเกมการแข่งขันณธรรมศาสตร์สเตเดียมและดิฉันมีนาฬิกาจันทิพย์ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้ จะมีการซ้อมสำคัญที่ทำได้เห็นคุณภาพของจูดเบล อาจมีความแตกต่างในเรื่องของลักษณะและ โปรไฟล์นะครับ รวมถึงความแข็งแรงที่ค่อนข้างดี ตัวเขาเองมีความสุขที่ได้อยู่ในแคมป์และก็เข้ากับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆได้ดีมาก ขออภัยครับ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอาจมีปฏิกิริยาของแฟนบอลหรือความรู้สึกที่หลากหลาย ซึ่งตัวเขาเข้าใจและเคารพ ต้องเตรียมทีมและตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เพื่อตอบสนองแฟนบอลทำให้พวกเขารู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ทำลงไป ก็อยากให้นักเตะแสดงผลงานออกมาให้ดี และเข้ารอบเอเชียนคัพต่อไปให้ได้ เพราะศักยภาพทุกคนสามารถสร้างผลงานที่ดีได้ เคยพูดไปแล้วนะครับว่าไม่จำเป็นต้องสนับสนุนตัวเขา แต่อย่างน้อยขอให้แฟนบอลทุกคนเข้ามาสนับสนุนนักกีฬาที่พยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในครั้งนี้ แล้วก็การแข่งขันในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ
The preparation, as everyone knows, has been short. A couple of days on the training pitch. Recovery day the first day, so we not a huge amount of time, but I think overall it's been a good few days. I think the players, we have a good idea of how we want to approach the game, and the target is simple. We go into this game, we want to win.
ครับก็เริ่มต้นนะครับในเรื่องของการเตรียมทีมนะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบและรู้กันว่าเรามีเวลาในช่วงการฝึกซ้อมเนี่ยมีเพียงแค่ 2 วันเต็มๆเท่านั้นเพราะว่าในวันแรกเนี่ยเราก็มีการพักฟื้นร่างกายหรือ recovery นักกีฬาทุกคนนะครับแต่ว่าใน part ของเมื่อวานเนี่ยก็เป็น part การฝึกซ้อมที่สำคัญที่สุด แล้วก็เป็นการฝึกซ้อมที่ทำมาได้ดีครับก็นักกีฬาทุกคนตอบสนองในไอเดียที่โค้ชอยากจะนำเสนอหรือว่านำใส่ลงไปในสนามได้ดีมากนะครับแล้วก็ในเรื่องของเป้าหมายของตัวโค้ชเองก็รู้สึกว่าแน่นอนครับว่ามีแค่อย่างเดียวเท่านั้นคือเก็บชัยชนะให้ได้ในเกมวันพรุ่งนี้ครับ
ด้านสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยกล่าวนะครับว่าเกมนี้น่าจะได้ลองแผนการเล่นใหม่ๆแท็กติกใหม่ๆที่โค้ชอยากให้ลองรวมถึงมีผู้เล่นใหม่ๆที่อาจได้ลงสนามนะครับถือเป็นการเตรียมทีมก่อนที่จะบุกเยือนศรีลังกา ส่วนตัวไม่ว่าจะตอนไหนบรรยากาศทีมชาติดีอยู่แล้วนะครับแต่การได้นักเตะอย่างจูดหรือว่าตัวที่มีประสบการณ์คนอื่นๆกลับมามีชื่ออีกครั้งนะครับก็ทำให้บรรยากาศในทีมเป็นไปในทางที่ดีทุกคนเป็นนักเตะที่มีคุณภาพอยู่แล้วซึ่งอาจส่งผลถึงฟอร์มการเล่นในสนามที่มีนักเตะรุ่นพี่เนี่ยคอยพูดคุยจัดการเรื่องนอกสนามให้ด้วยนะครับ สุภโชคก็บอกนะครับว่าตัวเขาเป็นนักฟุตบอลเห็นข่าวต่างๆมามากมายและเข้าใจในเหตุผลของแฟนบอลนะครับแต่สำหรับนักฟุตบอลแล้วแฟนบอลเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆหากไม่มีแฟนบอลเข้ามาเชียร์ในสนามก็คงรู้สึกแปลกๆแต่ก็เคารพการตัดสินใจของทุกคนนะครับการเล่นในบ้านหากไม่มีแฟนบอลเข้ามาก็คงจะรู้สึกแปลกก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับหวังว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
ครับส่วนตัวเองก็ คิดว่าเกมในครั้งนี้ก็น่าจะ เราจะน่าจะได้ลอง แผนการใหม่ๆ แล้วก็ได้ลองเทคนิคที่โค้ชเขาอยากจะลองด้วย แล้วก็มีตัวผู้เล่นใหม่ๆ ที่น่าจะได้ลงสนามในเกมนี้มากขึ้น แล้วก็จะได้ ลองหลายๆอย่างที่เราน่าจะนำไปใช้ในแมตช์เจอกับศรีลังกา
ส่วนการฝึกซ้อมวันนี้นะครับนักเตะทั้ง 23 คนลงซ้อมร่วมกันครบได้ทั้งหมดไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บก็ทำให้การซ้อมวันนี้เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับบรรยากาศเป็นไปด้วยความมุ่งมั่นและก็ความมั่นใจก่อนจะลงเล่นเกมอุ่นเครื่องเจอกับสิงคโปร์ในวันพรุ่งนี้นะครับ ย้ำโปรแกรมกันอีกครั้งนะครับสำหรับเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับสิงคโปร์นะครับวันพรุ่งนี้ 13 พฤศจิกายนเวลา 19:30 น.ที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมหลังจากนั้นทีมชาติไทยจะเดินทางไปศรีลังกานะครับลงเตะในเอเชียนคัพ 2021 รอบคัดเลือกกลุ่ม D นัดที่ 5 ลงสนามเวลา 17:15 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับวันที่ 18 พฤศจิกายนครับ